และนี่คือภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่ง จะตัดสิน สิ่งที่คุณปฏิภาคพยายามมาตลอดที่ผ่านมา ว่าจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่นะครับ1คะแนนสุดท้าย ถ้าได้ตรงนี้ไปคุณปฏิภาคจะเป็นสุดยอดแฟนแท้เป็นแชมป์ในปี 2007 ร่วมกับคุณนิพาวรรณทันที แต่ถ้าผิดนะครับ กลับบ้านมือเปล่า คะแนนสุดท้าย คือ
มาครับ เปาโลเวโรดีสครับ
ถูกต้องครับ และแน่นอนนะครับแชมป์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2007 นะครับ คุณนิภาวรรณและคุณปฏิภาค ขอเชิญทั้งสองท่านด้านนี้เลยนะครับทุกท่านเลยนะครับมาร่วมแสดงความยินดีเชิญเลยครับเชิญตรงกลางเลยครับเชิญตรงนี้เลยครับเชิญมาเลยทุกท่านเลยครับ มาวินาทีนี้นะครับ มาเลยครับแสดงความยินดีได้เต็มที่มา คุณเจนวิทย์นะครับคุณอารันแสดงทั้งสองท่านเลยนะแม้แต่รุ่นเก่าๆ